สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปดวงชะตา สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นรายเดือนนะผมทำคลิปล่วงหน้าซึ่งในขณะอัดคลิปนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะฮะก็คือทยอยอัดคลิปไปเรื่อยแหละแล้วเดี๋ยวจะปล่อยทีเดียวพร้อมๆกันนะครับที่สำคัญเนี่ย เดือนนี้ผมจะทำคลิปเยอะเลยนะครับทั้งคลิปการงานนะครับแล้วก็ คลิปประจำปีนะครับก็คือจะมาบอกกันว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งปีเนี่ยดูในภาพรวมในแต่ละราศีทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรบ้างยังไงฝากรบกวนติดตามรับชมคลิปของผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยนะฮะปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เริ่มต้น โอกาสที่ดีๆสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำบุญนะนะครับแต่ว่าก็คงทำบุญแบบง่ายๆแหละนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านก็อาจจะเคยทำกันบ้างหรือทำทุกปีบ้างนะครับปกติผมจะทำทุกปีแต่ช่วงนี้มันผมทำน้อยลงเพราะว่า ซื้อบ้านใหม่แล้วบ้านมาอยู่ไกลไปหน่อยผมจะไปไหว้พระเก้าวัดในกรุงเทพนะครับก็จะเป็นวัดวัดหลวงหมดเลยนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยไหว้แล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าท่านไหนยังไม่เคยไหว้เนี่ยเดี๋ยวมารับชม คลิปผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไหว้พระทั้งสิบไหว้พระทั้งเก้าวัดนะครับเอามาฝากแล้วก็เดี๋ยวจะมีอวยพรกันด้วยในช่วงวันปีใหม่ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะติดตามกันไปด้วยนะก็ทักกันมาแล้วกันนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนนะว่าผมดูแลไม่เก่งนะครับก็คงแบบได้ติดตามกันไปนะแล้วผมก็คงไปไหว้พระเก้าวัดคงเป็นเรื่องแบบง่ายๆอ่ะไม่มีอะไรเป็นพิธีรีตองมากนะครับอันนี้เรียนตรงๆเอาล่ะเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์เรื่องสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะฮะเอ่อผมมี ไลน์ แอดนะครับก็จากจะให้ท่านที่ติดตามรับชมเนี่ยหรือท่านที่สนใจอยากติดต่อดูดวงติดต่อกันมาทาง ไลน์ แอดได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้เป็น คิว อาร์ Code ไว้ที่หน้าจอนะครับทุกๆครั้งที่มีการพูดใน สิบสอง ทั้ง สิบสอง ราศีแล้วก็ท้ายคลิปด้วยจะมี คิว อาร์ Code แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ แอดนะครับอย่าลืมนะ ไอ ดี ไลน์ แอดเนี่ยต้องมี at sign นำหน้าทุกครั้งนะครับส่วน ไลน์ เดิมเนี่ยก็ยังใช้อยู่แต่ว่าก็คงจะใช้น้อยลงสามารถติดต่อติดตามกันได้นะครับเอาล่ะ พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปประจำเดือนธันประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษที่น่ารักทุกท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะโหนี่วันนี้ผมตั้งกล้องเบี้ยวไปนิดนึงนะจะไปขยับเนี่ยก็เกียขยับที่นั่งแล้วเวลาจัดกล้องนี่จัดยากน่าดูเลยเลยเห็นหมดเลยนะครับว่าวางของไม่ค่อยจะเรียบร้อยเออหนังสือมันเล่มใหญ่เป็นทนายความก็ต้องพกหนังสือแบบเนี้ยเออประมวลกฎหมายนะเอาละเดี๋ยวเข้าเรื่องดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันเลยดีกว่านะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ มีดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวนะครับดาวพระอังคารคือดาวเลขสามนะนอกจากมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวแล้วเนี่ย ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับ เดือนนี้มีเรื่องที่ต้องเตือนกัน แต่ว่าคงไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ดีบ้างจากความเสียหายเดือดร้อนเนี่ยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ เดือนมกราคมเนี้ยดาวหยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยห้าดวงเนี่ยมีดาวย้ายแค่สามดวงเอง แต่ว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ เอาดวงแรกก่อนคือดาวประจำตัวเราเนี่ยแหละคือดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวเองชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะดวงชะตามั่นคงเข้มแข็งและแข็งแรงนะครับ คิดอยากได้อะไรเนี่ยก็ได้โดยง่ายนะครับดมสมบูรณ์นะปัญหาปัญหาเนี่ยอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะเรื่องนึงคือดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะยังไงยังไงก็ระวังสุขภาพร่างกายเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีดาวย้ายเนี่ยดาวบาปเคราะห์ย้ายมาตรงกัน แล้วก็ทำทำมุมอะนะครับทำองศาถึงชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะครับ ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ผมขอพูดรวมกันไปเลยก็แล้วกันนะครับ โคจรเนี่ยอยู่ในเรือน กัมมะของชาวลัคนาราศีเมษนะ เอามีดาวพระพุธด้วยอะนะครับ ทั้งสามดวงเนี้ยโคจรอยู่รวมกันเนี่ยในในในเรือนกัมมะชาวลัคนาราศีเมษมีช่วงเวลาที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษดีมากเลยนะนะครับเอ่องานเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษท่านไหนเนี่ยที่สนใจหรือเอ่อมองหางานใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะมีงานอยู่แล้วก็ดีหรือตกงานอยู่หรือต้องการเปลี่ยนงานก็ดี ช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยที่ท่านจะมีโอกาสได้งานใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านไหนมีงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อยากจะได้งานเล็ก งานน้อยงานเสริมงานเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี อาจจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามานะนะครับ แต่มันก็มีรายได้เพิ่มก็แล้วกัน สามดวงนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะจริงๆอะดี ดาวมันอยู่นิ่งเนี่ยทั้งปีนะ ก็ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> พูดแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมให้ความหมายไปเลยก็แล้วกันนะครับ ดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกก็คือดาวพระราหูนะฮะ ดาวพระราหูเนี่ยนะโคจรอยู่เรือนกระดุมพระนะครับ บอกตรงนะไม่ได้ดีหรอกนะครับเอ่อพระราหูในเรือนกระดุมพระเนี่ยความจริงแล้วมันมันมันคือเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์อะนะครับราหูค้นทรัพย์การเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจริงๆก็มันก็ไม่ค่อยจะดีหรอกนะครับ เว้นแต่บางคนเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่ดี และดาวพระราหูอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้นะครับ ถ้าพื้นดวงชะตาดีการเงินของชาวลัคนาราศีเมษจะดี แต่ก็คงจะเพาะบางคนเท่านั้นแหละนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายกันแล้วกัน จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ แล้วมีโอกาสเสียเงินเสียทองได้ง่ายนะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมดสามดวงสี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละดวงกันเลย คือดวงแรกเลยนะ วันที่หกมกราคมนะครับ วันที่หกมกราคมเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายครับ ดาวพระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนปัตตนิ กระดุมพระคือการเงินนะครับ เฮ้ย เออ ถูกละ ดาวกระดุมพระคือการเงินนะครับ ส่วนปัตตนิเนี่ยคือคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญา ตอนนี้โคจรเข้าไปในเรือนสุภะนะครับ แสดงว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ การเงินค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้เงินจากเอ่อ อะไรอ่ะมีโอกาสที่จะได้เงินจากญาติผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะได้เงินจากทางไกลนะครับ จริงๆเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะครับ คือของสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่สำคัญเนี่ย ความสำเร็จนะครับ ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นคุณกับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าหรือเติบโตในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ก็ดีมากนะครับ ต่อไปนะครับในวันที่ สิบสี่ มกราคมนะฮะดาวพระอาทิตย์ย้ายครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าไปในเรือนกัมมะ ดูนะ สี่ดวงเลยรวมตัวกันอยู่ในเรือนกัมมะนะครับ ดาวพระอาทิตย์นี่คือดาวเจริญปุตตะเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีงานจะมีรายได้นะครับ แบบเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เอาจริงแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแหละ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนตกงานอยู่เนี่ยก็มีโอกาสได้งานนะ อยากสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้นะครับ หรือท่านไหนเนี่ยที่ อยากเปลี่ยนงานก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ ถ้ามีงานอยู่แล้วผมบอกตรงนะ ถ้าไม่คิดเปลี่ยนนะ หาอะไรทำเพิ่มเติมครับ จะมีรายได้เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ คือดาวเนี่ยโคโคจรมาอยู่ด้วยกันนะทั้งสี่ดวงเนี่ย จะว่าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหรอก เพราะว่า ทั้ง ดาวทั้งดาวพระเสาร์ดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวคู่สมพลนะครับ ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์เนี่ยหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยก็เป็นดาวคู่ธาตุอีกนะครับ คือดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพฤหัสนี่ก็เป็นดาวคู่มิตรอีกโคจรอยู่เลยกลุ่มกัมมันเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษจะทำอะไรเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือได้รับการเกื้อหนุนนะครับ เป็นอย่างดีนะครับทำอะไรก็สำเร็จได้ง่าย แต่เอานะมันจะพอเรื่องงานนะ เรื่องการเงินเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกที พอดีว่า ดาวเจ้าเรือนดาวพระราหูเนี่ยโคจรอยู่เรือนการเงินนะนะครับค่าใช้จ่ายยังคงสูงอยู่นะครับ การเงินยังคงแบบมีผลกระทบยังคงมีปัญหาอยู่ แต่ถ้าเดือนมกราเนี้ยเป็นเดือนที่ดีนะครับ การงานมั่นคงแข็งแรง ท่านอยากทำอะไรในช่วงนี้ก็ทำไปเลยนะครับ มันก็จะได้มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามา หรือมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานสืบไปนะครับ ต่อไปนะครับ ดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่ นี่ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ยดาวพระเกตย้ายนะครับ ดาวพระเกตเนี่ยจะโคจรย้ายเข้าไปในเรือนมรณะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะฝันแปลกๆนะครับ มีโอกาสที่จะฝันแปลกๆ หรือจะได้เจออะไรแปลกๆ พิเศษพิเศษนะครับ จาก งานศพนะครับจากโรงพยาบาลนะครับอะไรเหล่านี้ถ้าไปสถานที่แบบนี้อาจจะได้เจอหรือมีความรู้สึกอะไรที่แบบแปลกๆหรือมันพิเศษเซอร์ไพรส์กับเราก็ได้ก็มีความเป็นได้ถ้าพระเกตอยู่อย่างเงี้ยถ้าใครชอบก็เอานะครับแต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละคนแหละว่าเข้มแข็งแข็งแรงแค่ไหนถ้าดวงชะตามันมั่นคงแข็งแรงก็คงไม่เจออะไรอ่ะหรือถ้าเจอก็เจอในทางที่ดีก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดวงชะตามันอ่อนแอนะก็หลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนก็ดีนะครับจะดีกว่าเดี๋ยวได้เจออะไรที่แบบไม่ตื่นตกใจตื่นเต้นเนี่ยเออมันจะไปกันใหญ่นะครับสุดท้ายนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สามสิบมกราคมนะครับวันที่สามสิบมกราคมเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายอีกรอบนึงนะฮะย้ายไปไหนเนี่ยสามัคคีกันย้ายเลยไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปัตตานีโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะ ชัดมากเลยว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะมีโอกาสได้งานใหม่ถ้าท่านไหนเป็นมีธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสได้สัญญาได้คอนแทคใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะครับแล้วโหเนี่ยดาวกองรวมกันอย่างนี้นะ ห้ากับเจ็ดเนี่ยอยู่ร่วมกันจริงๆก็ไม่ได้เสียหรอกก็ถือว่าดีนะครับ เอ่อห้าพระพฤหัสเนี่ยคือห้าพระพุธเนี่ยคือสี่อยู่ร่วมกันนี่ก็ดีนะครับคือเป็นดาวคู่ที่สร้างศีลธรรมสร้างเรื่องคุณงามความดีนะจึงแม้ว่าดาวพระพฤหัสเลขห้าเนี่ยจะเป็นนิดก็เถอะแต่ว่าดาวที่มากระทบคู่กันด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีดาวพระอาทิตย์อีกนะครับดาวพระอาทิตย์คือเลขหนึ่งใช่ไหม ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะโคโคจรมาอยู่เนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกับดาวพระพฤหัสเลขห้าเป็นดาวคู่ธาตุกับพระเสาร์เลขเจ็ดนะครับ เอ่อแล้วดาวพระศุกร์เข้ามาร่วมด้วยอีกนะครับเป็นดาวเอ่อดาวคู่สมพลอีกโอ้โหคือแบบในเรือนกัมมะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษมากๆเลยนะครับเอาละ ดีแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งกันดีกว่าว่าจะให้คำตอบดีเหมือนกับในเรื่องดวงดาวของโหราศาสตร์ไหมคือไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เนี่ยจะบอกอะไรกับ ชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะครับในดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมจะเปิดแบบสิบใบนะสิบเรือนชะตานะครับ สิบใบเท่านั้นสุ่มหยิบนะครับใบที่หนึ่งเลยนะครับเป็นปิ้งโอ้โห The Temperance เอ้ย The Judgment นะครับใบที่สองนะครับเป็น Devil นะครับนี่โอ้โหผมพูดเรื่องการเงินนะ การเงิน Devil ออกมาเลยนะครับใบที่สามนะครับเป็นโอ้ Hangman นะครับ ใบที่สี่นะครับเป็น King of Wands นะครับใบที่ห้านะครับเป็นโอ้โหสิบเหรียญนะครับไม่มันอะไรมันจะตรงกับดาวอย่างนี้เนี่ยฮะใบที่เจ็ดนะครับเป็น The Hierophant เอ้ยโทษที The High of Priestess นะครับใบที่เจ็ดนะครับเป็นโอ้โห The Star นะครับใบที่เจ็ดและแปดนะครับใบที่แปดเป็นหนึ่งถ้วยไพ่ดีนะ ใบที่เก้านะครับเป็นอืมแปดเหรียญนะครับใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบขอแบบจำจำแบบลองว้าวเลยนะเป็น The Fool แหม The Fool เอานะก็ยังดี อย่างน้อยก็ยังเป็นไพ่ที่ดีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่และเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เอาละครับ นี่คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษนะฮะ มีไพ่ดีร้ายปะปนกันไปนะครับ แต่ภาพรวมนี่เป็นยังไง ก็จัดว่าดีนะ ไม่ได้เสียเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยไพ่ใบแรก Judgment นี่ฮะ มาคู่กับ The High of Priestess เนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ คือเป็นช่วงเวลาที่ท่านนะจะได้รับข่าวดีๆ ได้รับ ข้อเขาเรียกว่าอะไร ข่าวสารดีๆแหละ ถูกแล้วนะครับ ข่าวดีหรือได้รับโอกาสดีๆนะครับ หรือได้ได้มีอะไรสิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตทำให้ท่านนะรู้สึกดีใจนะครับ ทำให้ท่านรู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยของเราเนี่ยมันจะได้เริ่มต้น มันจะได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นสักทีนึงนะครับ แต่ว่าชาวลัคนาราศีเมษผมบอกตรงนะ คือท่านเองเนี่ยก็ต้องเอ่อ อย่ารักพี่เสียดายน้องอะนะครับ ให้ความสำคัญกับตัวเองให้มากๆนะครับ เลือกอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ การเงินชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ ยังไงยังไงออกมาเนี่ยก็ตรงกับดาวนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระ ราหูค้นทรัพย์ การเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินเนี่ยนะเยอะ เมื่อกี้เนี่ยตอนผมพูดถึงเรื่องดาวเนี่ยผมให้ระมัดระวังการเงินให้ดี การเงินมีปัญหาเนี่ยไพ่ออกมาชัดเลยนะครับ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะจะใช้เงินไปในทางที่ไม่ถูกต้อง แสดงว่าอะไร เสียเงินครับ เสียเงินไปกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้เงินไม่ถูกเองอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ ฟังผมแล้วนะครับ ก็เก็บเนื้อเก็บตัวเอาไว้นะครับ จะออกไปปาร์ตี้นะครับ จะออกไปเที่ยว จะออกอะไรไปทำอะไรที่ใช้เงินแบบไร้สาระเนี่ยนะ ให้หยุดไว้ก่อนนะครับ เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ คือไพ่เรื่องเงินเนี่ยออกมาดีนะ ไพ่เรื่องงานก็ออกมาดีนะนะครับ แต่เรื่องการใช้เงินเนี่ยไม่ดีนะ ที่สำคัญเนี่ยไอ้บรรดาเพื่อนๆทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยที่เข้ามาผ่านเข้ามาหาชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ จะเข้ามาคือคือไอตอนไปด้วยกันเนี่ยมันสนุกเถอะ แต่ตอนขากลับมาแล้วเนี่ยเงินมันจ่ายไปแล้วเนี่ยมันจะทนทุกข์เอานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ คือเอาพูดตรงๆไหมผมพูดไปเหอะห้ามไม่ได้หรอกชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ มีโอกาสนะครับ ท่านไหนที่เอ่อกำลังกำลังอยากได้งานเนี่ยนะ มองหางานมองหารายได้ใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้นะครับในช่วงนี้นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้ามีความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำงานอะไรใหม่ๆ มีรายได้เพิ่มเติมให้ตัวเองเนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ยอย่าไปใส่ใจเลย เอาแค่ว่ามันมีรายได้เพิ่มแล้วไม่ขาดทุนเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับ ท่านใดตกงานอยู่ช่วงนี้อยากได้งานลุยเลยนะครับ เต็มที่โอกาสที่มันมีมานะครับ แล้วก็เอ่อแหมผมพูดเยอะลืมดูไพ่เลยนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ โอกาสได้งานเนี่ยโอเคมันมีมาแหละเอองานไปงานสังคมไปงานอะไรพวกเนี้ยคือก็มีโอกาสได้สร้าง connection อะไรต่างๆให้กับตัวเองนะครับแต่บอกตรงๆนะค่าใช้จ่ายเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะเออนะครับแล้วก็เรื่องของการงานนะครับภาพรวมของเอาภาพรวมของการงานเนี่ยนะครับเอ่อเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษนะการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีบอกตรงๆนะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ย มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากอยู่บ้านนะเออดูท่าทางมันไม่ค่อยอยากอยากจะออกไปแบบเสียเงินเสียทองเนี่ยนะนะครับแต่ว่ามันก็ยังดีเนี่ยนะคือคือคือเหมือนกับชาวลัคนาราศีเมษทำอะไรไปเนี่ย ตามอารมณ์ตัวเองไปนิดนึงอ่ะเออมั่นใจเนี่ยว่าตัวเองจะสามารถหาเงินได้นะครับมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยคือมันปีนี้เดือนนี้มันเป็นทั้งปีเลยชาวลัคนาราศีเมษมันมีโชคอะที่ค่อนข้างที่จะดีบางครั้งเนี่ยมันได้มาง่ายๆเนี่ยนะ มันมีโอกาสที่มันจะเสียง่ายออกไปเหมือนกันนะยังไงก็ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมันการเงินน่ะมันมันมีโอกาสที่มันจะจ่ายออกไปเยอะแล้วมีโอกาสที่จะจ่ายออกไปได้ง่ายนี่คือไพ่การเงินดีนะไพ่สิบเหรียญก็ออกมาเนี่ยดูสิคือมันมีโอกาสที่มีรายได้พิเศษใหม่ๆอ่ะเออเข้ามานะแล้วก็เป็นเงินที่โอเคแหละชาวลัคนาราศีเมษรับได้ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยการใช้เงินของชาวลัคนาราศีเมษเองเท่านั้นแหละที่มีปัญหา ราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระราหูค้นทรัพย์เนี่ย คือ คือคือถ้าเป็นราศีอื่นนะเจอแบบนี้คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้เนี่ยมันน้อยแต่ชาวลัคนาราศีเมษตอนนี้มันไม่ใช่แล้วดูจากไพ่เนี้ยโผล่มาเนี่ยปัญหาของการเงินคือไพ่ออกมาเหมือนกับออกมาขมวดปมให้อ่ะเออว่า ว่าค่าใช้จ่ายของชาวลัคนาราศีไม่ได้เกิดจากอะไรหรอกเกิดจากตัวเองนั่นแหละนะครับตามอารมณ์ตัวเองไปนิดนึงอยากจะจ่ายก็จ่ายอยากจะใช้ก็ใช้นะ อยากเตือนให้ระมัดระวังแต่บอกตรงๆชาวเราลัคนาราศีเมษอะห้ามไม่อยู่หรอกพอถึงเวลานะลืมคลิปของผมไปเลยนะครับเนมน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ท่านไหนคลองสติดำรงสัมปชัญญะตัวเองไม่ได้นะห้ามตัวเองได้ไม่ให้เสียเงินนะก็อนุโมทนานะครับยินดีด้วยนะครับเอาละนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษครับ
สำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปของผมทุกๆคลิปเลยนะ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้คำทำคลิปต่อไปให้ได้ และจะเพิ่มคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe ก่อนดีกว่านะฮะ กด Subscribe ติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่ผิดไม่พลาดนะครับ ในการติดตามรับชมคลิปกัน เอาไว้วางแผนชีวิตล่วงหน้ารายเดือนด้วยโหราศาสตร์และไพ่ยิปซีกันนะครับ ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปครั้งหนึ่งผมลง สิบสอง ราศี
เดี๋ยวกระดิ่งมันจะดัง หลายครั้งต่อเนื่องกันนะ ถ้ารำคาญก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกดกระดิ่งครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ คลิปผมเนี่ยก็คงมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ เอาไว้ดูดวงชะตาล่วงหน้ากันนะครับ ก็ฝากกดแชร์กันด้วยแล้วกันนะ แชร์ออกไปให้ท่านอื่นๆเนี่ยได้รับชมและฟังคลิปของผมด้วยนะครับ เผื่อว่าท่านไหนมาชมแล้วเป็นกุศลเนี่ยนะ ทุกคนจะได้ได้บุญนี้ไปด้วยกันนะครับ เอาล่ะ สำหรับในวันนี้ก็คงมีเท่านี้ ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ